สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลง มีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทาง รัฐบาลลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายนะคะก็มา เน้นๆนะคะมา สี่ศูนย์ศูนย์สี่ นะคะตัวเน้นให้นะคะ เนาะแนวทางเข้านะคะพี่น้อง แนวทางเข้าจะเป็น สี่ศูนย์ ห้าแปด นะคะแล้วก็ ห้าศูนย์ นะ ชุดวินก็ยังเป็น ศูนย์สี่ นะคะ อันนี้ก็มาตัวเน้นตัวชอบนะคะทุกสูตรนะคะมา ศูนย์สี่ สี่ศูนย์ หมดเลยนะคะ โอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักของแอดมินนะคะ เราก็มารับชมของวันที่เจ็ดกันนะคะ สำหรับชุดเด่นนะคะแอดมินให้เด่นไปที่ เจ็ดนะคะเจ็ดกับห้านะ เด่นไปที่เจ็ดกับห้านะคะ เราก็มาเจาะเจ็ดกันนะคะสำหรับชุดเด่นนะคะ เจ็ดก็จะมีนะคะ มีเจ็ดสี่สี่เจ็ดนะคะ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะ ห้าหนึ่งหนึ่งห้านะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ก็จะเป็นหกห้าห้าหกนะคะ ห้าเจ็ดเจ็ดห้านะคะ สี่หกหกสี่นะคะเอาสี่เก้าไปด้วยนะพี่น้อง สี่เก้านะคะ อ่าแล้วก็จะเป็นแปดศูนย์ศูนย์แปดนะคะ ตัวที่แอดชอบนะคะก็จะเป็น เจ็ดสี่สี่เจ็ด แปดศูนย์ศูนย์แปด ห้าหนึ่งสี่เก้าชุดนี้นะคะเบิ้ลนะคะเบิ้ลไปด้วยนะ เบิ้ลเก้าเก้านะคะ สามสามแปดแปดนะคะ ศูนย์ ศูนย์ นะคะ สามตัวนะคะก็จะเป็น แปด แปด ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด นะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ ก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมนะคะ ตัวเลขเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ พี่น้องมีเข้ามีออกโอกาสเข้าก็ง่าย โอกาสเข้าก็ยากมาก โอกาสหลุดก็ง่ายสุดๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า